หญ้าหวานอิสราเอลทนน้ำท่วมได้หรือไม่ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเกษตรเมืองช้างวันนี้ก็จะ มาให้ชมนะครับหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ตัวนี้คืออ่าเป็น สระนะครับผมเป็นสระเล็กๆนะครับ อ่าช่วงหน้าแล้งนะครับ น้ำมันแห้งนะครับ น้ำมันแห้ง ผมก็เลยทำการปลูกหญ้านะครับหญ้าหวานที่เราเห็นตัวนี้นะครับปลูกหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ แต่พอ เข้าหน้าฝนนะครับ ปรากฏว่าน้ำมันค่อนข้างเยอะนะครับทำให้น้ำมันท่วมหญ้านะครับ นี่ครับน้ำมันท่วมหญ้าก็ประมาณห้าสิบเซนนะครับ ตรงนี้ก็ท่วมประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะครับ สภาพอย่างที่เห็นนะครับคือ นี่ครับ หญ้าหวานสามารถที่จะทนต่อน้ำท่วมได้นะครับ สามารถที่อยู่แบบน้ำแบบนี้ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับเผื่อบางบางคน สงสัยว่ามันเจอน้ำท่วมได้หรือไม่นะครับโซนนู้นก็เหมือนกันโซนนู้นก็น้ำท่วมเหมือนกัน นะครับ ก็สามารถที่จะอยู่ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกโซนหนึ่งนะครับ จะเห็นจริงๆเลยนะครับว่ามันสามารถทนน้ำท่วมได้นะครับ โน่ครับตัวนู้นก็มีนะครับผมทนได้นะครับตอนนี้ก็มีนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็มีเห็นไหมครับ นี่ครับ สามารถที่จะ ทนน้ำท่วมได้นะครับ ถ้าพื้นที่ตรงไหนเจอน้ำท่วมเดือนหนึ่งอะอยู่ได้แน่นอนนะครับ ขอให้ ต้นมันโตก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งปลูกได้ อ่าอาทิตย์สองอาทิตย์น้ำท่วมนะก็คือไม่รอดดิสมอลเล่นะครับ แต่ถ้าต้นมันโตแล้วเดือนกว่านะครับ สามารถที่จะทนน้ำท่วมได้นะครับ <coughs> มาดูฝั่งนี้นะครับ นู่นครับปลูกไว้ขอบสระนะครับ สามารถที่เกิดได้เหมือนกัน นะครับ ก็คลายข้อข้องใจให้กับท่านผู้ชมนะครับที่ ซื้อหญ้าหวานอิสราเอลของเราไปปลูกนะครับ อ่าเผื่อหลายท่านจะถามว่าเจอน้ำท่วมเป็นไรไหมนะครับ อ่านี่คงพิสูจน์ให้เห็นนะว่า สามารถที่จะเจอน้ำท่วมได้หนึ่งเดือนก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้คือยืนยันได้จากต้นที่เห็นนะครับ ใครสนใจที่จะซื้อหญ้าหวานอิสราเอลเราก็มีจำหน่ายนะครับท่อนละหนึ่งบาท หนึ่งพัน ท่อนขึ้นไปส่งฟรี มีจำหน่ายตลอดทุกปีนะครับ ตอนนี้เราปลูกบนพื้นที่หกไร่นะครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก ห้า หก เจ็ด สอง ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สี่ เก้า หนึ่ง สอง สี่ หก ขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ